เฮ้ย bro ม.ปลายนี้เราจะไปต่อไหนวะ bro
โอ้ bro เรายังไม่รู้เลยว่าจะไปต่อที่ไหน เพราะต้นทุนชีวิตเราก็ต่ำ
งั้นเรามาดูที่นี่ไหมล่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
ที่ไหนอะ
อยากรู้ก็ตามมาเลย
โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์จัดการศึกษาอย่างมีประสิทธิภาพ ภายใต้การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ภูมิใจในท้องถิ่น มีความรู้คู่คุณธรรม น้อมนำหลักปรัชญา เศรษฐกิจพอเพียง มุ่งเน้นความเป็นเลิศ ทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รั้วฟ้าเหลือง โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์
โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ ตั้งอยู่บ้านเลขที่ 214 หมู่ 2 ตำบลธาตุ อำเภอวานรนิวาส จังหวัดสกลนคร สังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร บริหารงานโดย นายนนทชัย เวยสาร ผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ และนายพิทักษ์สร้อยสน รองผู้อำนวยการโรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ค่ะ
ปัจจุบันมีข้าราชการทั้งหมด 24 คนประกอบไปด้วย ผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน รองผู้อำนวยการโรงเรียน 1 คน ข้าราชการครูมีทั้งหมด 22 คน ซึ่งเป็นครูกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีทั้งหมด 6 คน ได้แก่ เอกเคมี 1 คน เอกฟิสิกส์ 1 คน เอกชีววิทยา 1 คน เอกคอมพิวเตอร์ 1 คน เอกเทคโนโลยีการศึกษา 1 คน และเอกเทคโนโลยีการอาหาร 1 คนค่ะ ในส่วนของกลุ่มสาระการงานอาชีพ มีครูทั้งหมด 4 คนได้แก่ เอกบัญชี 2 คน และเอกคหกรรม 2 คนค่ะ ในปีการศึกษา 2568 มีจำนวนนักเรียนทั้งหมด 320 คนค่ะ
มีการจัดการเรียนการสอนในห้องเรียนให้เป็นห้องเรียนคุณภาพ ที่เพียบพร้อมไปด้วยสื่อเทคโนโลยีที่เหมาะสม โดยมีการส่งเสริมให้ครูผู้สอนสร้างและใช้เทคโนโลยีดิจิทัลในการจัดการเรียนการวัดและประเมินผล รวมถึงการเก็บข้อมูลนักเรียนอย่างมีประสิทธิภาพ
สำหรับการบริหารโรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ ใช้รูปแบบการบริหารสถานศึกษาธาตุทองโมเดล
สำหรับในปีการศึกษา 2568 โรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์ได้ปรับปรุงหลักสูตรเพื่อตอบสนองต่อความต้องการของผู้เรียน และสอดคล้องกับนโยบายด้านการศึกษาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสกลนคร ที่ต้องการส่งเสริมการใช้เทคโนโลยีในการจัดการเรียนการสอนและเน้นให้ผู้เรียนมีทักษะเฉพาะทาง โดยทำ MOU ร่วมกับมหาวิทยาลัย
แล้วเราทำ MOU ไปเพื่ออะไร
ก็ร่วมมือในการจัดการศึกษากับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร ด้านหลักสูตรพิเศษได้แก่ หลักสูตรเตรียมวิศวะ หลักสูตรการบริหารธุรกิจ หลักสูตรประกอบอาชีพระยะสั้น และจัดทำ MOU ความร่วมมือในการจัดการศึกษากับมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ในการจัดทำแลบในกลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี เพื่อเป็นพื้นฐานให้ผู้เรียนศึกษาต่อในระดับอุดมศึกษา และมีทักษะในการประกอบอาชีพ
ขออนุญาตรายงานผลการแข่งขันทักษะวิชาการ ประจำปีการศึกษา 2568 ได้รับรางวัลชนะเลิศ และตัวแทนไปแข่งขันต่อในระดับภาคจำนวน 5 รายการ 1. กล่าวสุนทรพจน์ภาษาจีนม.ต้น 2. แกะสลักผักและผลไม้ม.ต้น 3. โครงงานภาษาไทยม.ต้น 4. โครงงานวิทยาศาสตร์ม.ปลาย 5. โครงงานคณิตศาสตร์ม.ปลาย นอกจากนี้ยังมีรายการการประกวดแข่งขันสื่อนวัตกรรมครู ซึ่งกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย ได้รับรางวัลชนะเลิศ และกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งค่ะ
จาอ่อนหวาน มีจิตสาธารณะ โรงเรียนน่าอยู่ ครูดีมีคุณภาพ นักเรียนเป็นเลิศทางวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และนี่คือโรงเรียนธาตุทองอำนวยวิทย์